สวัสดีทุกคน หายหน้าไปนานเลยคิดถึงกันหรือเปล่าไปวันนี้พาไปเที่ยวทะเลสาบกัน โอ้ของเยอะเหมือนกันนะเนี่ยทำไปทำมา นี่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 ที่จอดรถเรา แล้วก็ต้องเดินลงเขาไปอย่างนี้เลยนะ ของเยอะชิบเป๋งเลย ว้าว ถึงแล้วแป๊บเดียวน้ำใสมาก ที่นี่คือทะเลสาบเลคจอร์จในอเมริการัฐนิวยอร์ก หรือกลับไปดูคลิปที่แล้วจะมีรายละเอียดของทะเลสาบอยู่นะ เออ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา เฮ้ย เสียเวลาดิ <laughs> ไม่มีใครแก้ให้ด้วยอ่าปิ้งปิ้งย่างย่างเลยจ้า อันนี้ไม่ใช่เต็นท์ที่เอาไว้นอนนะจ๊ะ แต่อย่างใดแต่เป็นที่ฉี่จ้า เต็นท์เอาไว้สำหรับสาวๆ เวลาต้องการที่จะถ่ายหนักถ่ายเบาใดๆก็ว่าไปจ้า ปิ้งปิ้งย่างย่างกันไปเลย อะไรมีก็ปิ้งปิ้งกันไปนะคะ นี่ก็ช่วยกันไปเลยสาวๆ ปิ้งไปปิ้งมาไม่รู้สุกหรือไม่สุกก็กินกินกันไปก็กินได้ก็กินกินกันมาได้มาได้แต่มาทุยกินไม่ได้ก็ต้องกินเพราะว่าหิวมากจ้า อ่าโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อยซิว่าหน้าตามันออกมาจะเป็นยังไงบ้าง เฮ้ยทำไปเล่นไปมันก็น่ากินเด้อ อุ้ยสบายอ่ะ แต่อะไรนะ เวลาหมดแล้ว เฮ้ย ครั้งหน้าพาไปเที่ยวใหม่นะทุกคน วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย